ไอทีอามุกแนนไบ
มุกแนนไบ
อ๋อยังไม่ซ้อมนี่หว่า
มุกดูรองเท้านิ้วสูงไหม
เข้าใจว่าจะกลับแล้ว
รองเท้าสูงไหม
ไม่ซ้อมเลย
สูงอยู่
มาพร้อม
สูงสูงอยู่
ไงเพราะว่าไม่งั้นมันหาคนมา
ก็แบบว่า
ใบไม่ได้เตี้ยนะ
เออไม่ได้เปลี่ยน
ใบไม่ได้เสริมนะวันนี้
น้องนู่นนะแนนก็สูง
จะอัปเดตวันต่อวัน
พี่เขากลับผมว่าน้อง
ใบเสร็จแล้วใบอะกลับอ่าเหรอ
พรุ่งนี้มีงานอะไรก็ ดูก่อนมา
อ๋อ ถ่ายหนังก็ว่า ถ่ายละคร จริงๆกันแบบว่า
เออ เป็นคนละมุก
มุกร้องเพลงวันละสุดท้ายได้ยัง
ยัง
อ้าวไปฝึกมาเลย
ฝึกเลย
ถือว่าทำผิดมาก
โอ้ยเป็นคนจริงใจ
ทำผิดอย่างเงี้ยต้องไปโหลด
เออโหลดไอทูนแล้ว
โหลดยังโหลดเลย
เอาโทรศัพท์มาเลย
แนนโหลดยัง
ฮะร้องยังร้องยังร้องแล้ว
เดี๋ยวพี่จัดการแนนเอง
ยี่สิบบาทเองอุดหนุนให้แบบว่า
เอาพี่โหลดสี่สิบหกบาทว่ะ
อ่าศิลปินในค่ายอะไรอย่างงี้
ไม่พี่โหลดสี่สิบห้าบาทนะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนนถามกลับไปโหลดยังของแนน
มันกี่บาทได้อ่ะ
ไม่ถ้าเป็นลิงโทนนะมันจะหนึ่งจุดสองเก้าเหรียญ
ไม่ถ้าถ้าเพลงอ่ะ
ถ้าเพลงสี่
เพลงมันประมาณสี่
ศูนย์จุดสี่เออ
ศูนย์จุดหกเก้า
สี่สิบกว่าบาท
ก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบกว่าบาท
โอ้ย เออโหลดยัง โหลดดิ
เดี๋ยวพี่ทำให้ทำไม่เป็นใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ช่วยมา
เอามือถือมาเดี๋ยวพี่กดเอง
เออเดี๋ยวพี่กดให้ เอาไอดีมา
ได้ได้มาช่วยช่วย
อ่ะอ่ะเร็ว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 
ทำถูกแล้ว
เลย โอ้ยมือถือพังอ่า ไหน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 
ไหนทำไง
บัตรขึ้นได้ ได้ทำบัตร
แล้วยังไงต่อนะ
เฮ้ยจะโหลดเหรอ
สอนแล้วแหละ
เฮ้ยทำดู
เอ้
อ่ะเร็ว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 
search เลย search เลย
ย ทำดีมาก
ไอทูนไอทูน
ถามว่าเคยโหลดเพลงอะไรยังไงไหม
มุก มุก
ดูเพื่อนเป็นตัวอย่าง
เพื่อนทำขนาดนี้แล้วมุกไม่ทำได้เหรอ
ไม่มีบัตรเครดิตอ่ะ
search วาระสุดท้าย
เงิน
โทรศัพท์อยู่ไหนมุก
ต้องแบบวาระ
ใช
วาระสุดท้าย
่
เฮ้ยมันไม่โหลด
แนน
เห็นไหม
แนนซื้อส่งให้มุก
ทำได้เหรอส่งให้ได้เหรอไม่รู้
ส่งให้มุกด้วย
ได้อ่ะ
ส่งได้ด้วยเหรอ
ได้
อ๋อเหรอส่งให้กันได้เหรอ
ก็หมอตั้งทำอยู่นี่ไง จนบัตรเครดิตผมตั้งแต่ได้แล้ว
อ้าวเหรอ
มาซื้อส่งได้ยังซื้อยัง
มันมัน
เปิดให้
มันมัน
เน็ต
ฟังด้วยนะ
เข้าแค่ไอจูนไม่ใช่เห
เน่า
เน็ตเน่ามาก
รอบุ๊ก
ฮะ
ถ้าเป็นเพลงรอสายอะ
ไม่ เน็ตเน็ตหนูยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ
ไม่เป็นไรพี่รอได้เดี๋ยวทำแล้วเอามาให้พี่ดูนะ
ต้องแคปหน้าจอแล้วก็ลงทวิต
เออ
ต้องมีหลักฐาน
<laughs>
วีระวีระ วีระ
ฝึกไว้นี่เป็นเคสฝึกฝน
ว่า
ค้นหาค้นหา
ค้นหา
ไปเก่ง
เผื่อจะโหลดเพลงอื่น
อ๋อขึ้นมาแล้ว
นี่เห็นไหมศูนย์จุดหกเก้า
ไว้ดูสอนเพื่อนอย่างจริงจังมาก
จริงจังมากอ่ะบาย
บายซอง
บายซอง